สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้คุณก็อยู่ในรายการ Dreamcast Gamer นะครับวันนี้ผมก็มาอยู่กับ War Thunder Serve Test กันอีกเช่นเคยนะครับกับ Serve Test ของอัปเดต Alpha Strike นะครับในวันนี้ก็จะพามาชมกับรถถังคันใหม่นะครับของสายวิจัยอเมริกานะครับนั่นก็คือ M60 120S นะครับผมเอ๊ะทำไมมันถึงมีชื่อว่า M60 เนี่ยหน้าตามันเหมือน A-BARMS ใช่ครับตัวรถของเขาเนี่ยก็คือตัวรถถัง M60 ครับแล้วก็เอาป้อมปืน A-BARMS มาติดตั้งลงนะครับ Abrams เนี่ยจะเป็นตัวรุ่น M1A1 นะครับผม ก็ว่าง่ายๆก็คือ เราอยากจะทำ M60 ที่ติดตั้งปืน 120อะติดตั้งปืน 120 มันเหมือนตุรกีอย่าง M60 AMBT อย่างเงี้ย มันก็ธรรมดาเกินไปมันแค่เปลี่ยนปืน เอาป้อมมาใส่เลยแล้วกัน <laughs> ก็เลยเกิดเป็นคันนี้ขึ้นมานะครับผม M60 120 นะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูสเปคของตัวรถกันหน่อยนะครับผมตัว M60 120S ก็เป็นรถถังแรง7นะครับมี Battle Rating อยู่ที่ 10.0 นะครับก็ต่อมาจากสายทางของตระกูล M60 เลยนะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับก่อนจะไป M1A1 HC นะครับผม ติดตั้งปืนใหญ่หลักขนาด 120 มิลลิเมตรนะครับแน่นอนละป้อม Abrams นะครับผมเป็นปืน M256 นะครับ1กระบอกตรงนี้แล้วก็จะมีปืนกลร่วมแกนนะครับ 7.62 นะครับอยู่ตรงนี้นะครับเป็นปืน M240 Machine Gun นะครับ1กระบอกนะครับแล้วก็จะมีข้างบนนะครับผม ก็จะเป็น ปืนต่อสู้อากาศยานนะครับมี2กระบอกนะครับมีปืน 7.62 นะครับอีก1กระบอกนะครับตรงนี้ M240 เหมือนกันนะครับแล้วก็มี 12.7 มิลลิเมตร M2HB นะครับ1กระบอกตรงนี้นะครับ มีท่อยิงลูกระเบิด smoke นะครับผม 66 มิลลิเมตร12 ลูกนะครับความเร็วในการหมุนของป้อมปืนนะครับจะอยู่ที่ 40 องศาต่อวินะครับมุม ความเร็วในการยกปืนขึ้นลงนะครับจะอยู่ที่ 24 องศาต่อวินะครับมีมุมกดอยู่ที่ -10 องศามุมยกบวก 20 องศานะครับ First Stage 14 นัดนะครับก็อย่างเงี้ยอยู่ในคลังพร้อมกับระบบนิรภัยนะครับผมเวลาในการบรรจุกระสุนนะครับ 5 วินะครับเป็นโหลดมือปกติเกราะของตัวรถนะครับ <laughs> ตัวถังนี่คือแบบไม่มีอะไรเลยนะครับตัวมันเป็นตัว M60 แบบไม่มีเกราะอะไรเลยก็มีแต่แค่ป้อมปืนนะครับก็จะมีส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกราะคอมโพสิตนะครับผมก็ตรงปืนนี่ก็38 305นะครับผมแล้วก็18อันนี้ก็38 800 101นะครับ อันนี้ก็38 800 101เหมือนกันนะครับแล้วก็ด้านข้างนะครับก็ป้อมปืน Abrams นะครับผม ส่วนตัวถังนี้คือแบบไม่มีอะไรเลยนะครับแล้วก็จะมีกระสุนอยู่มาให้ตัวนี้8นัดนะครับกำลังเครื่องยนต์นะครับมีกำลังอยู่ที่750แรงม้าเท่านั้นโอ้นี่มันช้ากว่า M60 AMBT อีกนะ AMBT 1,200 นะครับ กำลังเครื่องอันนี้750นะครับมีรอบอยู่ที่ 2,400 รอบนะครับมี Max Speed อยู่ที่ 48 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นโอ้ my god ถอยหลัง 8 กิโลเมตร <laughs> หนักจัดๆน้ำหนัก 56.2 ตันนะครับมีพลรถ4นายนะ ก็มี loader commander นะครับ gunner แล้วก็พลขับอยู่ด้านล่างนะครับ Modify นะครับกระสุนนะครับก็ เฮ้ย rate 10.0 แต่ได้ M829A1 มาเลยนะครับ ยิงแรงมากนะก็กระสุนแรกนะครับเป็น HFS นะครับเจาะ 480 ทุกระยะนะครับแล้วก็ 30 องศาเจาะ 416 มิลลิเมตรทุกระยะนะครับแล้วก็ 60 องศาเจาะ 240 มิลลิเมตรทุกระยะนะครับ แล้วก็กระสุนต่อมานะเป็น AP เป็น DS นะครับ M829 นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นรุ่นธรรมดานะครับเจาะสูงสุดในมุม0องศาอยู่ที่ 491มิลลิเมตรนะครับ30 องศาเจาะเกราะสูงสุดอยู่ที่ 414มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ 60 องศาเจาะเกราะสูงสุดอยู่ที่ 284มิลลิเมตรแล้วก็กระสุน top นะครับเป็นรุ่น A1 นะเจาะสูงสุดในมุม0องศานะครับเจาะอยู่ที่ 598มิลลิเมตรนะครับ30 องศาเจาะเกราะสูงสุดอยู่ที่ 505มิลลิเมตรแล้วก็ 60 องศาเจาะเกราะสูงสุดอยู่ที่ 346มิลลิเมตรนะครับ ก็ไม่มีอะไรเลยนะครับตรงนี้แต่ที่น่าสนใจก็คือ thermal นะครับ thermal ของเขาเนี่ย จะมีแค่ gunner นะครับผม commander กล้อง commander ไม่มีนะครับผมกล้อง commander sight ไม่มีให้ใช้งานในส่วนของ Thermal Gunner เนี่ยเป็น Thermal Gen 2 เลยนะก็ดูดีเลยนะครับถ้าเป็น A-BAM ทั่วๆไปเนี่ย Gen 1 อยู่นะครับผมจนกว่าจะไปรุ่นตัว M1A2 Sep นู่นนะครับผม ถึงจะเป็น Thermal ที่ชัดขึ้นมาหน่อยแหม ดูด้านท้ายก็ดีฮะ <laughs> หลายคนชอบล้อ A-BAM ว่า A บวมนะฮะเนี่ยบวมจริงๆแล้วทีเนี้ยรอบเนี้ยเป็นไงสมคำปากแล้ว <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปชม gameplay กันเลยแล้วกันครับ <laughs> คุณดู ด้านหน้ายังพอไหวนะแต่ด้านหลังนี่คือแบบ ไม่ไหวเลย A บวม ของแท้ โอเคเข้า engine ตายเลยฮะ VT4 ต้องค่อยๆไป คือตัวรถมัน rate 10.0 ก็จริงนะแต่ในเซิร์ฟ test มันเจอทุก setting นะครับ เจอยัน top เลย เพราะฉะนั้น มันอาจจะดูแบบง่อยๆหน่อย แต่ถ้าในเซิร์ฟจริงมาผมคิดว่ามันก็น่าจะดูดีอยู่นะครับ ใน rate 10.0 นะ เสียงรถถัง เสียงรถอะไร หรือว่ามันเป็นบั๊ก โอเคเป็นบั๊กเสียง เหมือนจะอยู่ตรงนั้นนะแต่ไม่ใช่นะมันไม่มี มันเป็นบั๊ก 2 PL อยู่ตรงนู้น เจอแล้ว เรียบร้อย ตัวรถมันช้ามากเลย กับเชซี M60 นะครับ แต่ข้อดีก็คือมันโหลดเร็ว 5 วินะครับ แล้วก็ยิงแรงถ้าอยู่ในเรท 10.0 บอกได้ 3 4 ชนะแล้วฮะ 4โดนยึดนะ รถเร็วเข้ามายึด ใช่จริงด้วยครับรถเร็ว แต่น่ารำคาญตรงเสียงเครื่องยนต์ยังบั๊กนี่แหละครับ เนี่ยเวลาตายมันจะมีเสียงเครื่องยนต์อยู่ ระเบิด มันยิงแรงนี่แหละครับต้องคิดสภาพถ้ามันอยู่ 10.0 ตอนเข้าเซิร์ฟจริง ก็น่าสนใจอยู่นะแต่ปัญหาก็คือเกราะ อาจจะไม่ได้โดดเด่นเท่าไหร่ยิงง่าย โผล่ไปแต่ป้อมก็พอไหวอยู่ แต่ซอกคอก็ค่อนข้างใหญ่ครับ แล้วก็เครื่องยนต์ มันตัวรถมันช้า มาแล้วมาแล้วไอ้บาม มาตรงนู้นแล้วครับ กำลังวิ่งไปอีกมุม อ๋อโหลดเดอร์ ของเราทั้งคอมมานเดอร์โหลดเดอร์ หาเอบาม เอบามปะทะเอบวม สวัสดีครับ โอ้โหยิงไม่เข้า โอเค โหลด5วิ เอา ซ่อนเลยจ้ะ โอเค loader เรียบร้อย CA 2เดี๋ยวต้องรักษาพลรถสักหน่อยนะครับ เอโดนยึดฮะ ที่80เป็นฮีท M163 ครับ โอเค เดี๋ยวเราต้องไป A หน่อยครับ มีสโมก กำลังวิ่งมา B โอ้ nice 80B พังไป โอเคกำลังยึด B ครับเพื่อนเราก็ไปยึด A ได้อยู่นะ ยิงไป8แล้ว แล้วก็เรานำอยู่นะครับ โอเคคงชนะแล้วล่ะ ว้าว โอเคที่ 80B ตัวนี้ครับ ที่72โอเค เหมือนบล็อกได้นะสโมกปิดก้นนะ ยังบล็อกได้ เดี๋ยวนะผมไม่เห็นตัวรถ อ๋อนี่นู่น บ้าเอ้ย ไม่โดนปืนเอาปืนเขาพังอยู่ ไม่โดนละ หลบไปละ หล่นเมื่อกี้ โอเคเดี๋ยวขอยึด A มุดเข้าซอกเข้าซอยได้นะครับ ด้านนี้ 2S 38นะ โอเค ยิงไม่ทะลุเหล็ก โอเค เหล็กโง่ๆตรงนี้ยิงไม่ทะลุครับ2S38 อยู่ด้านข้าง โอเค292รอดเฉยเลย มีคันยิงมา มุมนู้น เดี๋ยวผมขอไปหาเจ้าตัวที่80 2S38 พัง ถอยหลัง8 กิโลเมตร อ๋อโอเคที่80พัง นี่ ด้านหลังเรา รอดอยู่ครับ ตัวนู้น โอเค BMP First Stage เหลือ6นัด ที่ 80B ด้านข้าง มาเป็น AI ให้เพื่อนยิงไป จุด A โดนยึด มีคนยึด A 2S38 ล่ะสโมก ผมต้องไป A ตัวรถช้ามาก เข้าโจมตีจากทางด้านหลัง 80B มาอยู่ตรงแถวด้านหน้า เสียงซากรถแล้วมันยังมีเสียงเครื่องยนต์อยู่นี่ปวดหัวอยู่นะครับ สับสน ชูก้า แท็กขาดหมดเลย อ๋อ thank you thank you teacher ตัวรถมันช้ามันทำอะไรลำบากมากเลย <laughs> เคลื่อนที่ก็ลำบาก จุดนู้นจุดนี้ก็ลำบากอยู่ เนี่ยพอเวลามันมาเล่นต้องแบบเป็นสายบุกเป็นแนวหน้า ก็จะเห็นได้ชัดเลยว่า มันลำบาก อาจจะต้องคอยยิง support อะไรพวกนี้ความน่าในการยิงก็ค่อนข้างเหลือล้นอยู่ T55 โอเค ค่อนข้าง โหลดเร็วครับ5 วิ เรียบร้อย cover ตรง A ไว้ มาละ Engine โอเค อ่ะชนะครับ13 คิว โอเคครับก็จบไปแล้วเล่นไปเล่นมามันก็ดูดีอยู่นะนอกจากหน้าตามันที่ดูแบบ พิลึกอะนะครับโดยเฉพาะด้านท้ายเนี่ยคือแบบโอ้โหไม่ไหวจริงตัวรถมันสูงนะโปรไฟล์ค่อนข้างสูงนะครับเนื่องจาก เชสซีของ M60 มันก็สูงอยู่แล้วนะครับผมก็ทำให้ตัวรถของตัว M60 120S เนี่ยมันสูงขึ้นมานะครับถ้าเทียบกับ A-BAM ปกติ A-BAM เตี้ยกว่านะครับ คันนี้นี่คือแบบสูงมากนะครับผมใน Battle Rating 10.0 เนี่ย เป็นรถที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับเกราะนี่อาจจะโผล่แค่ป้อมเนี่ยพอไหวอยู่แต่ก็ต้องระวังซอกคอเพราะคอมันใหญ่มาก <laughs> คุณดูดิครับคอมันยิงง่ายมากเลยนะฮะ อาจจะอยู่ไกลๆอ่ะอยู่ไกลๆแล้วก็โผล่ไปจากป้อมนะเพราะว่าตัวรถซูมไกลอยู่นะครับตัวรถถังซูมค่อนข้างไกลแล้วก็ thermal คมชัดมากนะครับน่าเสียดายที่ เขาไม่มีกล้อง commander มาให้นะครับเนื่องจากมันเป็น M1A1 นะครับตัวตระกูล M1A1 มันก็ไม่มีอยู่แล้วนะครับผมก็น่าเสียดายตรงนี้แหละนะครับแต่ thermal Gen 2นะครับแล้วก็กระสุนนะครับยิงแรงนะครับเกือบ600เลยใน rate 10.0 นะครับและที่สำคัญก็คือมัน reload 5 วินะ คือ 5 วิเจาะเกือบ600 thermal Gen 2 มันดูดีเลยนะครับผม แต่อาจจะไม่ได้ดูดีก็คือเครื่องยนต์นี่แหละที่มันช้ามากตัวรถมันอืดมากอย่างที่เห็นได้ใน gameplay ช่วงท้ายเลยคือมันกว่ามันจะทำอะไรได้กว่าจะถอยหลังได้กว่าจะหมุนตัวได้เนี่ยเล่นแนวหน้าไม่ work มากๆเลย อาจจะต้องไปเล่นแถว2แถว3เป็นรถยิง support อันเนี้ยผมว่าน่าจะไหวอยู่นะครับผมเกราะตัวถังนี่คือแบบไม่มีเลยนะครับเนี่ยและที่สำคัญก็คือเนี่ยกระสุนเนี่ยมาแต่ไหนเนี่ย ระเบิดได้เลยนะครับเนี่ยไอ้8นัดตรงเนี่ยก็อย่าพกไปเยอะแล้วกันให้มันมีช่อง First Aid ตรงนี้แล้วกันนะครับผม ครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ M60 120S นะครับใครชอบคอนเทนต์แนวนี้ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันได้ครับถ้างั้นผมขอตัวลาไปก่อนละกันสวัสดีครับ